สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเข้าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ปี 2565 วิชาคณิตศาสตร์ข้อที่ 20 กันนะครับ เป็นข้อสอบรอบแรกนะครับ เครดิตโจทย์จากคุณดักดี โจทย์กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมทุกรูปนี้ครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทั้ง 5 รูปนี้นะครับ โดยมีพื้นที่เป็น 3 12 27 A แล้วก็มีตารางหน่วยครับ มีลักษณะเรียงซ้อนกันดังภาพนี้นะครับ โจทย์ถามว่าพื้นที่ A จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ คราวนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ โกของเราก็คือต้องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้นะครับ การหาความยาวของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ ถ้า การที่เราจะหาตรงนั้นได้เนี่ยก็คือเราต้องพยายามหาความยาวของด้านรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้หา step ถัดไปจะได้หาความยาวของด้านแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ได้นะครับ เพื่อจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนี้ให้ได้นะครับ ดังนั้นการจะหาความสัมพันธ์ของแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ ซึ่งมีจุดร่วมกันก็คือรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ และเรามีข้อมูลของด้านนี้แล้วเรียบร้อย ดังนั้นก็คือเราจะต้องหาความยาวของด้านแต่ละด้านของฝั่งนี้นะครับ เพื่อคิดหาความยาวของแต่ละด้านของด้านนี้ต่อนะครับ เมื่อได้ความยาวของด้านแต่ละด้าน ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่ารูปนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นสามเหลี่ยมคล้ายเนาะแล้วก็มีด้านของด้านรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส A เนี่ยเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ดังนั้นโกก็คือเดี๋ยวเราจะไปหา รูปสามเหลี่ยมนี้กันนะครับ ดังนั้นผมจะสมมติตัวแปรขึ้นมา ว่าแต่ละด้านเป็นด้านอะไรบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะสมมติตัวแปรนี้ครับ สมมติว่าให้จุดนี้เป็นจุด C นะครับ จุดนี้เป็นจุด D และก็เดี๋ยวผมจะลากเส้นลงมาตั้งฉากแบบนี้นะครับ และให้เส้นที่ตั้งฉากลงมาครับ ตั้งฉากที่จุด E นะครับ ต่อมาครับ โกก็คือเดี๋ยวเราจะหาความยาวแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ออกมานะครับ การที่เราจะหาตรงนี้ครับ ข้อดีก็คือหลังจากนี้ปุ๊บ เมื่อสังเกตสามเหลี่ยมรูปนี้ปุ๊บ จะเห็นว่านี่คือรูปสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการเลยนะครับ จะเท่ากันทุกประการยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ดังนั้นก็คืออย่างน้อยคือเราต้องการรู้ด้านประกอบมุมฉากของด้านนี้ให้ได้เนาะ ก็คือด้านนี้นั่นเอง นั่นก็คือ การหาตรงนี้เนี่ย หาได้จาก เป็นความยาวของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆรูปนี้มาบวกกันต่อๆกันนะครับ ด้วยความที่โจทย์ให้พื้นที่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าพื้นที่เท่าไหร่ดังนั้นก็จะหาความยาวของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆได้แล้วเนาะจึงหาความยาวของรูปสามเหลี่ยม CDE ได้ต่อนั่นเองนะครับ จากสูตรของรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัส นะครับ ว่าด้านกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นความยาวแต่ละด้านก็จะมีค่าเท่ากับ square root 3นั่นเองสำหรับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กนี้นะครับ เช่นกันครับ ตรงนี้ความยาวก็จะกลายเป็น square root 2หรือก็คือ2 root 3หน่วยนั่นเองนะครับ และด้านนี้ก็จะยาวเท่ากับ square root 27หรือก็คือ3 root 3หน่วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นความยาว DE จึงมีค่าเท่ากับ square root 3ก็คือ1 root 3นะครับ บวก2 root 3บวก3 root 3ก็คือ1บวก2 root 3 1บวก2บวก3ก็จะกลายเป็น6แล้วต่อด้วย square root 3นั่นเองครับ ต่อมาเราจะหาความยาวของด้านนี้กันนะครับ การจะหาความยาวตรงนี้ได้เนี่ยก็คืออาจจะค่อยๆบวกทีละนิดนิดก็ได้เนาะเป็นบวกตรงนี้บวกกับตรงนี้บวกกับตรงนี้นะครับ รวมกันเป็นเท่ากับความยาว CE พอดีนะครับ หรือจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ นั่นก็คือพิจารณารูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ จะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้ สมมติผมสร้างจุดให้มันเป็นจุด F G แล้วก็ H นะครับ จะเห็นว่าพิจารณาตัวสามเหลี่ยม CDE จะคล้ายกับสามเหลี่ยม FGH คล้ายยังไงมาดูกันนะครับ สังเกตว่ารูปนี้ครับก็จะเป็นมุมฉากนะครับ ดังนั้นมุมนี้ก็จะเป็นมุมฉากเช่นกันอย่างน้อยมุมนี้เป็นมุมฉากเหมือนกันเรียบร้อยนะครับ ต่อมาจะเห็นว่าด้านนี้ครับเป็นด้านที่เป็นแนวเดียวกันเนาะ แล้วก็มันขนานกันเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นมุมฉากเช่นกันนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็ลากเส้นนี้ต่อกันไปด้วยนะครับ เห็นว่าเมื่อตัดกันปุ๊บชึบชึบเห็นว่ามุมนี้กับมุมนี้ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะครับ และรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้จะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันเนื่องจากว่ามุมนี้เป็นมุมฉากเช่นกัน และมุมนี้เป็นมุมที่เท่ากัน เมื่อมุมนี้เท่ากันเพราะฉะนั้นมุมที่เหลือก็จะเท่ากันเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นจึงได้ว่าเมื่อพิจารณารูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับ ด้านฐานต่อด้านสูงก็คือ CE ต่อด้วยด้านของ ED CE คือเส้นที่เรายังไม่ได้เนาะก็คือเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ CE หารด้วย ED ก็จะมีค่าเท่ากับ FG ก็คือความยาวของฐานของรูปสามเหลี่ยมเล็ก หารด้วยด้านของ GH นะครับ ต่อมา CE เนี่ยเรายังไม่รู้เนาะว่ามีค่าเท่าไหร่ ED เรารู้ว่ามีความยาวเท่ากับ6 root 3เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านของ FG ด้านของ FG หาได้จากความยาวของตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือ3 root 3เราลบกับความยาวด้านตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น2 root 3ของรูปสามเหลี่ยมเล็ก เอ้ยรูปสี่เหลี่ยมเล็กนี่เอง เพราะฉะนั้นความยาวตรงนี้ก็จะกลายเป็น3 root 3ลบ2 root 3จึงกลายเป็น square root 3นั่นเองเผื่อใครยังไม่ทันนะครับ มันคือด้านของอันนี้ผมสมมติให้เป็นจุด I นะครับ ด้านของ CE เนี่ยด้านของ FG เนี่ย ก็จะมีความยาวเท่ากับตัว FI ลบกับ GI นะครับก็คือเป็น FG นั่นเอง FI เนี่ยก็จะมีความยาวเท่ากับ3 square root 3ครับ ส่วน GI ก็จะมีความยาวเท่ากับ2 square root 3นะครับ ทั้งหมดหารด้วย GH นะครับ GH ก็จะมีความยาวเท่ากับ ด้านนี้นั่นเองก็คือ2 square root 3นะครับ เพราะฉะนั้น CE ก็จะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าด้านบนมีค่าเท่ากับ3 root 3ลบ2 root 3นะครับก็คือเป็น square root 3ตัวเดียวแล้วนะครับ ดังนั้น root 3จะตัดกันไปได้ครับจึงกลายเป็น1ใน2นะครับแล้วก็ย้าย6 root 3ขึ้นไปคูณครับจะกลายเป็น1ส่วน2คูณ6 root 3ก็คือ3 square root 3นั่นเองครับเพราะฉะนั้น ความยาวของ CE จึงมีค่าเท่ากับ3 square root 3นั่นเองครับอันนี้เราคิดฝั่งขวาเนาะดังนั้น step 1ฝั่งขวาเป็น step ที่1เราคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้น step ที่2เราจะเป็นการโยกย้ายมาคิดฝั่งซ้ายแล้วนะครับดังนั้นมันก็ต้องมีการเปลี่ยนผ่านเนาะ นั่นคือเป็นการที่เราต้องบอกให้ได้ว่ารูปสามเหลี่ยม2รูปนี้เท่ากันทุกประการยังไงจากที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับคือเรามองด้วยตาคร่าวๆมันก็คือเท่ากันทุกประการเนาะแต่ว่าเราต้องพิสูจน์ให้เป๊ะๆเนี่ยว่ามันเท่ากันทุกประการยังไงนะครับ ดังนั้น step ที่2เดี๋ยวผมจะพิสูจน์นะครับว่ามันเท่ากันทุกประการนะครับ ผมจะตั้งชื่อแต่ละจุดที่เหลือนี้ ก็คือจุดนี้นะครับ เป็นจุด J K นะครับ แล้วก็จุดนี้เป็น L แล้วกันครับนี่ก็เป็น M ดังนั้น step ที่2ก็คือเป็นการพิจารณารูปสามเหลี่ยม JKC จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CDE ด้วยสมบัติของมุมด้านมุมนะครับ จะเห็นว่าสมมติว่าผมให้มุมนี้เป็นมุมทีต้านะครับ มุมนี้เป็นมุมฉากเนาะเพราะฉะนั้นมุมนี้จึงเป็น90ลบทีต้านั่นเองครับ เมื่อมุมนี้เป็น90ลบทีต้า มุมนี้คือมุมฉากมุมนี้ก็จะกลายเป็น180ลบกับ90บวก90ลบทีต้านะครับ ดังนั้น180ตรงนี้ตัดกันไปกันได้นะครับ ลบกระจายเข้าไป กลายเป็นบวกทีต้านะครับเพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ก็จะกลายเป็นมุมทีต้า เหมือนกับมุมนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้เป็นมุมทีต้าเหมือนกันเรียบร้อยแล้วครับ นอกจากนี้จะเห็นว่ามุมนี้คือมุมฉากเช่นกันนะครับ และสุดท้ายจะเห็นว่ามุมนี้ คือ90ลบทีต้าเนาะ จะเห็นว่าเมื่อมุมนี้เป็นมุมเหมือนกันนะครับ ยังไงมุมนี้ก็ต้องเท่ากันเช่นกันเพราะว่ามันต้องรวมกันให้ได้180เช่นกันครับ ดังนั้นมุมนี้ก็จะกลายเป็นมุมที่เท่ากันก็คือ90ลบทีต้าเหมือนกันนั่นเองนะครับ อย่างน้อยมุมตรงนี้เท่ากันแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าด้านตรงนี้ ก็จะเท่ากันเช่นกันเพราะว่ารูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับดังนั้นด้านนี้ต้องเท่ากันแน่นอนเพราะฉะนั้นสมบัติของรูปสามเหลี่ยม JKC จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CDE ด้วยสมบัติมุมด้านมุมก็คือมุมตรงนี้เหมือนกัน ด้านตรงนี้เหมือนกัน และมุมตรงนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจึงได้ว่า ความยาวของ JK จึงเท่ากับ CE นั่นเอง ก็คือ3 รูท 3เช่นกันและความยาวของ KC จะเท่ากับด้านของ DE เช่นกัน ก็คือ6 รูท 3นะครับต่อมาต้องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้การจะหาพื้นที่ได้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ครับ เราก็คือต้องหาตัวความยาวแต่ละด้านให้ได้ก่อนเนาะก็คือความยาวด้านนี้ นะครับ หรือด้านนี้ก็ได้แล้วแต่ผมก็เลยพิจารณารูปสามเหลี่ยมเล็กกับรูปสามเหลี่ยมใหญ่ก็คือรูปสามเหลี่ยมเล็กนี้ กับรูปสามเหลี่ยมใหญ่นี้จะเห็นว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ คล้ายยังไงก็คือมาดูที่ตรงนี้นะครับก็คือมุมนี้เป็นมุมฉากเช่นกันครับ สำหรับรูปสามเหลี่ยมใหญ่นี้และรูปสามเหลี่ยมเล็กนี้ครับ มุมนี้เป็นมุมฉากเช่นกันนะ มุมนี้เป็นมุมร่วมนะครับก็คือมุมสำหรับรูปสามเหลี่ยมเล็กนี้มุมนี้ก็มุมเทต้าเหมือนกับมุมรูปสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ เมื่อมุมที่เหลือเมื่อมุมเท่ากัน2มุมมุมที่เหลือก็จะเท่ากันเช่นกันนะครับ มุมนี้ก็จะเป็น เท่ากันสีเขียวนี้ จึงได้ว่าสมมติผมให้ด้านของ LM ยาว x นะครับ จะได้ว่าด้านของ JM เนี่ย ก็จะมีความยาวเท่ากับ3 รูท 3ลบ x นะครับ เพราะว่าเมื่อผมสมมุติว่าให้ด้านนี้ยาว x ซึ่งด้านนี้ก็ถือเป็นรูปของด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส A นะครับด้านนี้ก็จะยาว x เช่นกันเพราะว่าเป็นด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส A ครับ เมื่อตรงนี้ยาว x นะครับ ด้านนี้ยาว3 รูท 3เนาะ เพราะฉะนั้นด้านที่เหลือคือด้านนี้จึงมีค่าเท่ากับ3 รูท 3คือทั้งหมด ลบกับ x นะครับดังนั้นด้านนี้ก็จะยาว3 รูท 3ลบ x นั่นเอง จึงได้ว่า เมื่อพิจารณารูปสามเหลี่ยมเล็ก JML กับ JKC เป็นที่เป็นสามเหลี่ยมใหญ่ครับที่มันเท่ากันทุกประการเนาะเพราะฉะนั้นด้านของ JM หารด้วยด้านของ ML ครับ จึงมีค่าเท่ากับด้านของ JK หารด้วยด้านของ KC ครับ ซึ่ง JM จะมีค่าเท่ากับ3 รูท 3ลบ x ML คือ x มีค่าเท่ากับ JK ก็คือ3 รูท 3หารด้วย KC ก็คือเป็น6 รูท 3ครับ ตัวรูท3ตัดกันไปได้นะครับ3ตัดกับ6เหลือ2เนาะเพราะฉะนั้น ฝั่งขวาจะเหลือ1ใน2แล้วนะครับผมก็คูณ2ขึ้นไปฝั่งซ้ายเนาะจะกลายเป็น6รูท3ลบ 2x มีค่าเท่ากับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็น1แล้วนะครับเมื่อคูณ2ขึ้นไปเนาะ จะกลายเป็น x คูณขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ ย้ายลบ 2x ไปบวกเป็นฝั่งขวานะครับจะกลายเป็น6รูท3เท่ากับ 3x หรือก็คือ 3x เท่ากับ6รูท3นั่นแหละ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ6รูท3หารด้วย3ก็คือ2รูท3นะครับ ดังนั้นพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส A จึงมีค่าเท่ากับ x กำลัง2ก็คือเท่ากับ2รูท3ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ซึ่งก็คือเป็น2กำลัง2คูณ3เท่ากับ12นั่นเองก็คือเป็น12ตารางหน่วย โอเคครับก็สำหรับข้อนี้ตอบเป็น12ตารางหน่วยนะครับสำหรับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส A นะครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ